สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับ Satellitespace ผมกับเกม Fallout New Vegas ดี แอล ซี Old World Blue ครับผมใน part ที่แล้วครับเราก็ได้คุยกับเหล่านักวิทยาศาสตร์ครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือหุ่นกระป๋องทั้งห้าครับ มันก็เรื่องสโนไวท์ครับแต่แทนที่จะเป็นคนแคระครับกลับเป็นหุ่นกระป๋องครับมาคุยกับเราครับแล้วก็เหมือนกับว่าด่าเราสาดเสียเทเสียครับหาว่าเราจะไป หาว่าเรามีนิ้วเป็นหำอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการสนทนาที่ดูหยาบคายมากครับอันนี้คือไอ้ทั้งห้าตัวครับที่อยู่บนหน้าจอเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้คืออะไรเนี่ยให้กูดูอะไรเนี่ยนั่งนั่งดูครับนั่งดูนั่งดูเก็บปืนก่อนแล้วค่อยนั่งดู นั่งดูซีนีมาครับ จอโบราณมากครับ ไม่อยากเชื่อครับว่านี่คือยุคปีคศสองพัน สองร้อยกว่าๆครับไม่รู้เท่าไหร่ครับจำไม่ได้แปดสิบสามมั้ง แล้วนี่คือห้องอะไรครับเดินมามั่วๆครับ อ๋ออันนี้คือห้อง ห้องเก็บอะไรครับอันนี้คืออะไรหางปลากระเบนดองเหรอ คืออะไรครับปิงทะเล ดองตะขาบไว้กินกับเหล้าหรือยังไง ต้องคุยครับอ๋อมันคือเป็น เหมือนกระดูกสันหลังของเราครับ นี่คือกระดูกสันหลังของคุณนะเมื่อไรก็ตามเนี่ยที่คุณไม่มีสมองเนี่ยคุณก็ไม่สามารถใช้สิ่งนี้ได้โอเคไหมบ๊ายบายครับ อันนี้คือสรุปอย่างสั้นๆครับอันนี้คือไหเปล่าๆครับ อันนี้เป็นน่าน่าจะเป็นไหเอาเอาไว้เก็บน้ำมันเบนซินครับ เก็บมาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงครับในการเผาพวกมันเองครับ โอเคผมล้อเล่นครับเป็นไหเก็บอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็อันนี้คือหัวใจเราครับอ๋อเดี๋ยวนะ สันหลัง หัวใจอันนี้น่าจะเป็นเหมือนสมองของเราครับน่าจะเป็นเอาไว้สำหรับเก็บสมองเราที่ถูกขโมยไปใช่ไหม เดี๋ยวนะสมองเราไม่ใช่ไอ้ที่อยู่ในปืนอันนี้เหรอเนี่ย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 ปืนเนี่ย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 อันนี้เนี่ยเนี่ยกลางจอแล้วเนี่ยเนี่ย นี่คือสมองของใครมึงเอาสมองใครมา เดี๋ยวนะ คือสมองมึงนี่เด่นกับปืนมึงอีกนะ แล้วนี่ไอ้ไอ้ที่เป็นสายระยงระยาง ที่ยักไปซ้ายทีขวาทีนี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้ให้ตายครับ เป็น เหมือนกับว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่าดูสยดสยองน่ากลัวมากโอเคอันนี้คือหัวใจแล้วครับนอกเรื่องมาเยอะละอันนี้คือหัวใจแล้วครับเป็นหัวใจที่ดูค่อนข้างโสโครกมากครับ เหมือนหัวใจที่แบบว่า ถูกปาทิ้งไปในท่อระบายน้ำครับสักห้าปีครับจนตะไคร่น้ำเกาะแล้วก็มีคนมาถุยเสลดใส่ซ้ำอีกนี่ไม่ใช่ว่าตอนเอาออกมานี่นักวิทยาศาสตร์มันแบบมันหมั่นไส้เราเอาเอาปลาลงพื้นแล้วตีนเหยียบซ้ำนะมันถึงได้เขียวขนาดนี้เนี่ยโอ้โหดูครับดูความเขียวขจีครับมันก็ว่ามีเหมือนเป็น เอ่อมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรดีเหมือนชั้น layer มอสอ่อนๆครับขึ้นมาปกคลุมครับ อือหือ โอ้โหมันแบบว่าหัวใจรักโลกมากครับสีเขียวขนาดนี้ น่าเศร้าใจเหลือเกินนี่คือหัวใจที่อยู่ภายในตัวเราใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะขอคุยมันสักทีหนึ่งนี่คือหัวใจของคุณซึ่งแน่นอนว่าหัวใจของคุณเนี่ยไม่สามารถเชื่อใจได้ว่าจะสามารถทำร่วมงานกับสมองใหม่ของของคุณได้หรือเปล่า ซึ่งนั่นก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์ของแท้ครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นอวัยวะแท้ภายในตัวเราเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเรียกว่ายังไงดีใช้ร่วมงานกับของปลอมได้ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดแท้ต้องแท้ให้หมดถ้าปลอมก็ต้องปลอมให้หมด อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อตะตะกะอย่างนี้นี่เองนะครับตะกะอย่างนี้นี่เองโอเค เดี๋ยวนะเราต้องไปทางไหนนะครับคือเราได้รับภารกิจมาจาก part ที่แล้วครับว่า ให้เราไปเก็บกู้ซากเทคโนโลยีครับที่ถูกทิ้งไว้ตามที่ต่างๆครับซึ่งมันก็ไม่ไม่ไปเองอ่ะ คือเหมือนกับว่าเราเป็น Lobotomize ไงคือมึงจงไปตายซะจงไปเก็บของแล้วก็จงตายซะคือจะเป็นจะตายไงก็เรื่องของเอง เองมีหน้าที่ไปเก็บของแค่นั้นครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เอ่อที่บ้วยงานให้นะครับ ก็มีทางทิศเหนือทิศตะวันตกตะวันออกทิศใต้ครับมีพร้อมกันสี่ทิศเลยนะครับ เราจะไปทางไหนดี อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ็กซ์ แปด Research ผมไปที่ เอ็กซ์ ทู ก่อนแล้วกันเพราะว่าชื่อนี้คุ้นตาสุดครับใน part ที่แล้วครับเหมือนกับว่ามันเคยผ่านตาผมมาแวบๆครับ ก็โอเคมันอยู่ทางเหนือได้คือเดินไปธรรมดาก็เจอแล้วครับน่าจะง่ายๆนะ เสียงอะไรครับเดี๋ยวนะ เสียงท้องร้องเหรอเสียงโกลโกโกลเนี่ยเดี๋ยว แล้วใครพูดครับเมอร์บิอุสเหรอโอ้ ไอผู้บุกรุกเอ้ยแกไม่สามารถที่จะออกไปจากที่นี่ได้หรอก โรโบสกอร์เปียนอันแข็งแกร่งของข้าจะมาตามฆ่าล้างแกแล้วนี่ใครยิงปืนใส่เราวะเนี่ย คือกำลังแปรแปรอยู่ลูกกระสุนก็เข้าหัวซะงั้น นี่คือใครครับเดี๋ยวขอไปใกล้ๆหน่อย เอาไม่ไม่ไม่เห็นชื่อต่างหากโอ้โหแล้วมึงก็ยิงอย่างกับกูเป็นหมูป่ามึงจะมาล่าสัตว์หรือไงเนี่ย โอ้ให้ตายครับเดี๋ยวนะผมต้องเอาคืนครับผมจะใช้อันนี้ก่อนแล้วกันผ้าปิดปากครับเพื่อความสะใจครับสะใจยังไงเดี๋ยวจะให้เห็นอีกในไม่กี่วินาทีข้างหน้านะครับ มันชื่อว่าเมสซี่ครับไม่ใช่ชื่อนักบอลครับไม่ใช่แค่ชื่อผ้าปิดปากครับ โอเคยิงครับยิง ผมอยากจะทดสอบประสิทธิภาพหน่อยครับว่าปืนมันจะดีแค่ไหนครับ ปืนกากมากครับ อันนี้ครับคือ Lobotomize ครับ ใช่ไหม Lobotomize โอเค แล้วใส่แว่นอะไรไว้เนี่ยเป็นแว่นที่แบบว่ากิ๊บเก๋ดีไซน์ดีมากครับ ลบอินสองใส่แล้วโง่ลง คือมึงยังไงมันบีบสมองมึงทำให้มึงไม่ฉลาดใช่ไหม ต้องดูครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงครับ โอ้โหบวก strength หนึ่งด้วยแต่ว่าเรามีไทยแลนด์สุดแล้วอ๋อ โอ้โหดูครับสภาพเละเทะมากครับ ผมเคยอ่านมาครับว่า Lobotomize เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เอาไว้เรียกมนุษย์ครับที่ถูกการผ่าตัดทดลองครับโดยเราเนี่ยคือถูกผ่าตัดออกไปถูกเอาอวัยวะ ร่างกายข้างในเนี่ยออกไปสามส่วนนั่นคือหัวใจสมองแล้วก็กระดูกสันหลังใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าถูกเอาสมองออกไปนะครับแล้วก็ถูกเอาลูกตาออกไปด้วยเห็นไหมครับ ลูกตาเนี่ยคือกวงโบมากแล้วก็ทำการใส่แว่นครับเพื่อทำการเหมือนกับว่า เหมือนแว่นเนี่ยมัน มันทำงานร่วมกับสมองใหม่ที่อยู่ภายในของร่างกายของ Lobotomize คนนี้นะครับทำให้มองเห็นได้นะครับ มันก็ลูกตาอะไรพวกนี้ถูกเอาไปทดลอง ทดลองทำอะไรก็ไม่รู้ครับ อาจจะเป็นทดลองเพื่อทำให้เอ่อนักวิทยาศาสตร์พวกนี้มีแขนขา มีร่างกายก็ได้นะครับ อันนี้คือไม่รู้จริง แล้วก็ตรงนั้นครับ เหมือนมีโรบอทเหมือนมี Lobotomite อีกตัวหนึ่งครับ พูดยากเหลือเกินไอ้ Lobotomite เนี่ย คือมันมีสระโอหมดเลยไง Lobotomite สระโอสามตัวเลยนะครับ triple O ครับ ชื่อมดเอ็กครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค เหมือนกับว่าเป็นอาวุธอะไรเนี่ย melee ใช่ไหมอ้าวจัดได้ครับ จัดให้จัดให้ melee เจอ melee ครับ จะได้ถือว่าเป็นการเท่าเทียมกันครับ มา มามึงค้อนกูว่าค้อนนะมา การต่อสู้ของขุนค้อนครับ อืมอืมมามากระเด็นดิกระเด็นอ้าวแพ้ไปครับ you are defeat first blood มาไม่ตายครับ เนี่ยครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราใส่ผ้าปิดปากเมสซี่ครับ มันจะทำให้เวลาเราตีศพครับ หรือว่ายิงปืนใส่ใครก็ตามครับ ศพจะแตกกระจายครับ กลายเป็นชิ้นเนื้อเล็กๆครับ สร้างความสะใจได้มากครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ คือมันมันไม่ได้ช่วยอะไรครับ มันไม่ได้ช่วยให้แบบว่ายิงปืนแรงขึ้นอะไรได้อะไรได้ดีขึ้นครับ มันจะมันจะทำให้แบบว่า เออฆ่าศัตรูแล้วสะใจมากขึ้นครับ เป็นไอเทมที่มากับ mod ที่มีชื่อว่า More Perk ครับ ซึ่ง mod นี้เนี่ยมันมันจะทำให้แบบว่าเรามี perk เยอะมากขึ้นครับ แล้วก็ perk ที่ผมใช้ครับ เพื่อทำการให้ตัวเกมครับ drop ไอเทมนี้ขึ้นมาก็คือว่า perk ที่มีชื่อว่า High Value Target ครับทำให้เราเนี่ยครับจะมีมือสังหารครับมาลอบฆ่าเราทุกๆสองสัปดาห์ครับ ซึ่งมือสังหารพวกนี้ครับมันก็จะ drop ของพวกนี้นะครับ โอเคตรงตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าจะมีคนรู้เราแล้วนะครับว่ามีว่าเราเนี่ยปรากฏตัวออกมานะครับ ผมเอาปืนบีบีกันเนี่ยยิง ไม่ใช่ปืนบีบีกันกระจอกนะครับ ปืนนี้นะครับ มันค่อนข้างรุนแรงมากครับเนี่ยครับ รุนแรงมากครับ เห็นไหมครับ ดูความรุนแรงของมันครับ อือหือแทบไม่น่าเชื่อครับว่านี่ปืนบีบีกัน ปืนบีบีกันมึง เอฟ พี เอส เท่าไหร่เนี่ยห้าพันใช่ไหมเนี่ย เนี่ยครับ ดูครับ ดูเลือดลดครับ คือลดไม่น้อยเลยครับ มันอาจจะยิงนานหน่อยครับ เป็นปืนที่เสริมสร้างความอดทนครับ แต่ว่าโดนยิงทีนี้ก็ชิ้นเนื้อแตกครับ มันมาก โอ้โห ปืนจุดสี่สี่ครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย หน้ากากโรโบตอไมต์ อือหือ แต่ละอย่าง อ๋อ หรือว่าพวกนี้เนี่ยมันมันโดนผ่าตัดอย่างอื่นไปด้วย ต้องดูครับ ต้องดู อ๋อ จะดู จะดู ไม่ได้จะสำรวจ จะดู อ้าว กด Z ใช่ไหม โอเค ผมผมกดผิด อันนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่โดนล้วงลูกตานะ แล้วจะปิดปากไปทำไมเนี่ย มึงใส่กำจมูกมาหรือไง ฮะ ใส่ซิลิโคนไปในดั้งมึงเหรอ โอ้โห จะตายแล้วครับ ผมลืมดูเลือดเลย มัวแต่แบบว่าด่าโรโบตอไมต์ครับ โอเค ใกล้ตายแล้ว อย่างที่รู้กันครับว่า channel นี้ครับ ไม่ค่อยกินอาหารครับ อาหารนี่มีเยอะมากครับ จะมัวกินแต่ไส้กรอกเลือด แล้วก็เหมือนโถเก็บกระดูกครับ กินแค่นั้นนะสองอย่าง โอเคเรียบร้อยครับสมบูรณ์ดีแล้ว มายิงครับยิงยิงเอาบีบีกันยิงมึงนี่แหละอะ เห็นไหมครับมันไม่ใช่ปืนบีบีกันธรรมดาครับ มันเป็นเหมือนโคตรบีบีกันครับ โอ้โหดูชิ้นเนื้อกระเด็นครับ เนี่ยครับยิงศพแล้วก็ศพก็กระเด็นครับสะใจมากครับ ข้อเสียก็มีนะเวลาแบบว่าฆ่าใครเป็นเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มเยอะๆอะแล้วแล้วศพมันกระจายออกไปทั่วคือจะตามหาเจ้าของศพยากมากแล้วก็บางที สำรวจไปสำรวจมาอ้าวสำรวจคนเดิมนี่หว่าแล้วเก็บการเก็บของเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่แบบว่ามันยากมากครับ โอเคผมจะไปที่ เอ็กซ์ ทู ใช่ไหมมัวแต่พูดครับมัวแต่พูด ทางนี้นี่เอง แมปนี้ก็ดีครับเวลาไปนี่ก็มีเหมือนกับว่ามีคนเปิดเพลงให้ฟังด้วย โอเคถุงมีอะไรบ้างเนี่ย Fixer Hydra Med X โอ้โหแต่ละอย่าง สุดยอดครับ สูงสูงโอ้โหครึ่งหลอด ผมคิดผิดใช่ไหมเนี่ยที่ผมโดดลงมาเนี่ย ดื่มเลยครับมีของกินเยอะครับไม่กลัวครับ รู้สึกว่าเจอศัตรูอีกแล้ว เดี๋ยวนะมึงตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปืนอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ปืนอะไรตัวมึงคือตัวอะไรเนี่ยมึงเป็นผีใช่ไหม เดี๋ยวนะกูเจอผีใช่ไหมเนี่ยโอ้โหยิงผีครับยิงผีด้วยบีบีกัน โอ้โหเดี๋ยวนะ มึงเป็นผีมึงมาตรงนี้ได้ยังไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ใครอีกวะเนี่ยโรบอทไม้ครับอันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ คือนักวิทยาศาสตร์มึงใช้งานผีด้วยเหรอ คือมันตายไปแล้วมึงยังขุดศพมันมาใช้งานอีกหรือไงเนี่ย เมื่อกี้เห็นเห็นเลยครับว่าเป็นโครงกระดูกมาไล่ยิงเรา อือหือ skeleton โอ้โหเป็นศัตรูที่แบบว่า ค่อนข้าง intense มากครับ คือมึงเป็นแบบว่าเป็น skeleton มาไล่ยิงเลย อารมณ์เหมือน Elder Scrolls ยังไงชอบกลอันนี้คือเป็นชุดเกราะ level up ครับ คือผมทำให้ เกราะสวมใส่อาวุธเราเนี่ยครับสามารถ level up ได้ครับเมื่อเราทำการฆ่าคนไปปริมาณหนึ่งหรือว่าทำ quest ครับคือไม่ใช่แค่ฆ่าแค่ฆ่าคนอย่างเดียวครับทำ quest ทำอะไรก็ตามแต่ที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะทำให้ชุดเกราะเราเนี่ยสามารถที่จะดูดซับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มาแปลงเป็นเลเวลได้นะครับผมจะเป็น stealthy แล้วกัน ซึ่งคุณสมบัติของมันครับทำให้เวลาผมนั่งยองครับมันจะเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นครับ เห็นไหมครับ ตัวผมมันจะหายตัวครับ ซึ่งการหายตัวนี้ครับมันจะแบบว่าดีมากครับ คือเราสามารถที่จะย่องไปล้วงกระเป๋าใครก็ได้ครับ แล้วก็เวลารอบยิงคนด้วยการหายตัวนี้ครับ มันจะแบบว่าแรงมากครับ นะครับ แรงมากครับ เห็นไหมครับ บีบีกันยิงหุ่นยนต์สามนัดครับ บีบีกันมึงทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ กระสุนมึงเป็นกระสุนอะไรกระสุนโครเมียมชุบด้วยหินดวงจันทร์หรือยังไง แล้วบีบีกันเป็นปืนเงียบครับ คือมันไม่ค่อยมีเสียงครับ คือยิงโดนใครเนี่ยมันจะ จับไม่ได้ครับว่าใครยิงครับ ค่อนข้างที่จะค่อนข้างโกงครับ พูดง่ายๆเลยว่าโกงมาก แล้วก็แล้วก็สถานที่นี้มันมืดเหลือเกิน อันนี้คืออะไรเนี่ย Main Computer Upgrade ต้องดูครับ Upgrade Holotape Receive ครับ Editing S Series Search Protector ไม่รู้ครับ เก็บไว้ก่อนครับ ของฟรีต้องเก็บไว้ก่อนครับสำหรับเกมนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน โอ้โห เดี๋ยวนะ เสียงคนครับ เสียงคน นั่นครับ จริงด้วยครับ คือถ้าเกิดเราโดนศัตรูเห็นแล้วเนี่ย คือจะหายตัวไปก็ไร้ประโยชน์นะครับ คือมันมันก็ยิงเราได้อยู่ดีครับ เหมือนกับว่า คือหายตัวไปแล้วแต่ว่า คือกูจำได้ว่าว่ามึงหายตัวไปตรงนี้ ร่องรอยมึงยังอยู่ แล้วยิงได้ อารมณ์ประมาณนั้นครับ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมเนี่ยด้านบนนี้ใช่ไหม คือเราต้องไปเอาอะไร ถอดสายไฟออก หรือว่าอะไร โอเค ตอนนี้เราได้ เอ็กซ์ ทู Antenna มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทำการอัปโหลด to Think Tank เดี๋ยวนะมึงถอนไปทั้งต้นอย่างนี้เลยเหรอ มึงถอนไปทั้งรากทั้งโคนเลยเนี่ยนะ โอ้ให้ตายครับ จะโหดไปไหนเนี่ย หืม เดี๋ยวนะ ตัวอะไรครับ Robo Scorpion เอ็ม เค โฟร์ อือหือ มึงไม่ดักอย่างนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอาวุธที่เมอร์บิอุสภาคภูมิใจครับ ที่จะมาทำการฆ่าเรานี่เองนะครับ โอเคได้ กูจะค้อนเนี่ยตีมึงให้ตายละนี่ เนี่ยครับ เวลาเราลอบโจมตีครับ มันจะทำให้ damage นะครับ แรงขึ้นมหาศาลครับ คือดีไม่ดีตีพวกถึกๆตายได้ภายในครั้งเดียวครับ มา มีใครอีกไหม เดี๋ยวครับ โอเค ทำไมมึงตายแล้วมึงต้องระเบิดด้วยอ่ะ มึงทำเป็นตัวโกงแบบว่าหนังมดเขียว วี สาม ไม่ได้ คือตายแล้วก็ตูม แล้วก็ให้เราแบบว่าหันหลังครับ หันหลังให้กับระเบิดครับ เพื่อความเท่ครับ อย่างเงี้ยครับ มันไม่ตายครับ จะเล่นให้ จะเล่นให้ให้ดูซะหน่อยหน้าแตกเลย อ่ะ อย่างงี้ก็ได้อ่ะ ตีมึงสดๆนี่แหละ นะครับ หันหลังให้ระเบิด นี่ เท่ครับ เท่ เท่เลย จะโดนยิงตายแล้วเนี่ย อืม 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 โอ้โห ถึกมากครับ บอกตามตรงว่าถึกจริงๆ โอ้โหระเบิดคาหน้าเลยให้ตายดิครับ กล่องเปล่าๆโอเค มีแต่ของพวกนี้ครับ สำหรับโรโบสกอร์เปียนครับไม่มีของกินให้ดอกครับ ค่อนข้างน่าเสียใจครับ ต่อไปผมต้องไปที่ไหนเนี่ยไปที่ตรงนี้ใช่ไหม ไปด้านหน้าครับด้านหน้า ผมจำได้ว่า โลก Fallout ครับมันจะยังไงเดีย คือเหมือนเทคโนโลยีเนี่ยครับต่อให้แบบว่าเป็นปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็ตามเนี่ย มันจะเหมือนกับว่า ในจักรวาล Fallout เนี่ยปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเทียบเท่าได้กับปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ของโลกเราจริงๆนะครับคือไม่แปลกใจครับว่าทำไม เราถึงเห็นเหมือนกับว่าพวกซากรถเนี่ยครับในเมืองเนี่ยมันดูเก่าชอบกลครับถึงแม้จะเป็นปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็ตามนะครับเหมือนกับว่า เทคโนโลยีเนี่ยถูกทุ่มเทไปกับการสงครามเป็นซะอย่างมากครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นคอมพิวเตอร์ที่ไหนนะครับมันจะเหมือนกับว่าไม่ใช่คอมพิวเตอร์มันคือเป็น terminal อะครับเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกับว่ายุค DOS ยุคปี แปดสิบ อย่างเงี้ย แล้วก็เพลงก็อย่างที่เห็นครับมันไม่มันไม่มีแบบว่าเป็นเพลงแรปอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นเพลงแบบเป็นเพลงปีห้าสิบเพลงแจ๊สอะไรเงี้ยครับเพลงแจ๊สเพลงบูเงี้ยครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเหมือนความรู้สึกเหมือนมันมันบอกว่ามันใช่อ่ะคือทุกอย่างมันดูแบบว่าดูโบราณโบราณ แปลกๆอะครับ โอเคครับเราต้องไปที่ไหนเนี่ยผมเห็นแต่คำว่าแลบ เหมือนกับว่าเป็นบั๊กครับ โอเคครับเราจะย่องไปอย่างเงียบๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ใครรู้ครับว่าเรามาอย่างที่นี่นะครับ แล้วใครมาเผาอะไรวะเนี่ยเผาขยะกันเหรอ โอ้ให้ตายครับ ควันดำซะขนาดนี้เลยเป็นมลพิษแน่ๆ Stalker ครับเราเจอแล้วครับ มึงมา มึงมานัดเดทกันใช่ไหมฮะ มึงมาทำอะไรกัน คือ Stalker ไม่ว่ามึงมีหมาไซบอร์กด้วย มึงจะรักกันข้ามสายพันธุ์ใช่ไหมฮะ นี่รักกันข้ามสายพันธุ์หัวขาดครับ อือหือ มีเนื้อหมามีหนังหมานะครับเกมนี้กินได้ทุกอย่างครับแมลงสาบยังกินได้ครับ ตอนนี้มันยังไม่รู้ครับว่าใครครับเฮ้ยใครวะใครวะ เฮ้ยใครวะงงงงอือหือตีครับขากระจายครับ พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอซึ่งหน้าครับค่อนข้างที่จะน่ารำคาญครับเพราะว่ามันวิ่งไวครับ แต่ถ้าเกิดเราลอบโจมตีครับมันจะแบบว่ารับมือได้ง่ายมากครับ ขอเพียงแต่ว่าภาวนาให้แบบว่าตีแล้วติด critical ครับมันจะสู้ได้ง่ายมากครับ เฮ้ยอือ ไม่โดน โอ้ให้ตายเหอะสู้มึงอย่างนี้นี่แหละ ง่ายๆเลย แล้วก็ถึงแล้วครับ เอ็กซ์ แปด Research Center ครับผม การเข้าไปข้างในครับผมขอยกไว้ใน part หน้ากันแล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้ครับขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย